ดูมาฝ่าหลายสิบปีอย่างเงี้ยนะ เล่นพระแท้เนี่ยก็โอเคแล้วแต่พระเก๊ไม่มีความจำเป็น
ใช่
นะเราพูดงั้นดีกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกหลอกตาสีตาสาแม่งง่าย
เออ เออ
แต่ไปหลอกคนระดับรัฐมนตรีเนี่ย
เออ
ถามหน่อยป่านนี้ไปนอนคุยกับรากมะม่วงแล้ว
อืม คือคือเราอาจจะขายในหลายระดับนะผมทั้งเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรเงี้ยก็ได้ได้ได้ซื้อได้ซื้อพระผม
โอ้โหถูก
<laughs> หลายคนนะนักธุรกิจการค้าคนมีเงินเป็นเป็นพันล้านอะไรเงี้ยเออก็มีหมื่นล้านอืม
เอาเถอะวันนี้ออกหน้าไมค์ผมเชื่อว่าพี่อุ๊ถ่อมตัวแต่หลังไมค์เนี่ยผมรู้
เออ
insight นะของคุณออสบนดำเขาลึก
เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ออสมนต์ดำ คนมันเข้าใจใช่ไหมเห็นไหม แค่เราวิเคราะห์เรื่องออสมนต์ดำกับอุกรุงสยามเนี่ย
เออ อืม น่ะ
เราก็ยังเอ๊ะมันใช่ไม่ใช่
อืม
เหมือนดูพระประมาณนั้น
อ๋อ
เออใช่ไหมแท้ไม่แท้
อา
อุคือออสไหมมันใช่ไหมออสคืออุไหม
อาอุ๊คือออสไหม อา
ก็เหมือนดูพระเก๊แท้
โอเค
ถูกไหมอาจดูเก๊ก็ได้ดูแท้ก็ได้
ใช่จริงครับจริงจริง
ถูกไหม ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นกับข้อมูลในการตัดสินใจ
จริงครับ